ซึ่งเป็นลูกหลานเลือดเนื้อเชื้อไขของชุมชนสว่างของเรา นั่นก็คือ น้องเดีย ชาขอเสียงตบมือน้องเดียน้ำชาด้วยครับ หลายๆน้องเดียมากใกล้ๆเนี่ย ผู้งามปันไหนพี่น้องอยากเห็น ลูกหลานบ้านสว่างของเรา งามบ่พี่น้องงาม นี่ละเป็นเลือดเนื้อเชื้อไข ของพี่น้องบ้านสว่างของเรา เราต้องให้การสนับสนุนน้องเดียนะคะนี่ประกวดหลายเวทีแล้วชนะรวดครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราต้อง ให้การส่งเสริม สร้างสรรค์ลูกหลานบ้านของเราให้โด่งดังในบ้านสว่างของเราเป็นบ่ครับพี่น้อง น้องเดีย มีผู้งามแท้ จำ บ่ได้เลยเนี่ยพี่น้องอยู่ข้างล่างจำได้ว่า ครับพี่น้อง ครับ เมื่อนี้ ต้อง ขอขอบคุณ ท่านที่จัดงาน ให้บ้านสว่าง ของเรา ได้มีชุมชนที่น่าอยู่เป็นชุมชนที่ใหญ่ที่สุดในเขตอำเภอโพนทอง โดยเฉพาะพี่น้องอย่าลืม
สวัสดี
ส
ค่ะกำลังเปิดงานค่ะพี่น้อง
ร้างสรรค์ส่งเสริมหัวปืนหัวแซวกันแล้ว
บ้านน้องเดียณัชชา
มื้อนี้ ไว้ทะเลนี้ก็มาบอก ไว้ทะเลนี้ก็มา นางเอกน้อยแต่ว่าลูกหลานบ้านเฮาคือ น้องเตี้ย
เป็นลูกพ่อปอแม่เก๋หลานย่าบัวค่ะ
เป็นลูก พ่อปอแม่เก๋หลาน นาบัวปูฐาน ปูกานี่จำได้ว่าพี่น้อง อันนี้ไม่ต้องทำไปมาเหล่านี้เนี่ยแม่นบ่น้องเดียว จะน้อยมันว่าเพิ่นทอมโตดอก ที่จ้างไปเรียนนั่งที่นวลไปบ่ ไป <laughs> ไปแม่นบ่ เอา เพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้นะครับผมในฐานะลูกหลานของพี่น้องบ้านสว่างนะครับสจคนใหม่นะครับวงพุ่มเป็นแสนนะครับขอขอบคุณ คณะผู้จัดงานขอบคุณวัดโอน้ำมนินนะครับขอบคุณพี่น้องบ้านสว่างของเราทุกท่านทุกผู้เรื่องที่ให้การสนับสนุนน้อง เดีย พัชชาขอเสียงปรบมือ เดียวนะครับพี่น้อง นะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเป็นสมควรนะครับผมขอเปิด งานการแสดง หมอลำลุงยิ่งครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณท่าน ประธานในพิธีนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณผู้นำ ในชุมชน ในพื้นที่นะครับ นะครับท่านประธานบอกว่ามาบ้านทั้งเทือนเอาฟังความรู้สึกของ
สวัสดีค่ะน้องเดียนาชาค่ะสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ วันนี้ค่ะกาเป็นเกียรติหลายค่ะดีใจหลายก็หวังว่าพ่อแม่นะคะสิดีใจที่หมูดีใจบ่ค่ะที่ได้รับชมหมอลำคณะใหญ่จังสิดีใจบ่ค่ะขอเสียงหน่อยค่ะ สุดยอดค่ะกาหนูก็ขอขอบพระคุณนะคะผู้สนับสนุนหลักเลยก็คือมามีนะคะก็ขอขอบพระคุณทางทีมงานนะคะสุขุสุขคนนะคะไม่ว่าจะเป็น ทีมงานพี่ๆไทยรถแห่นะคะทีมงานแม่ๆด้วยนะคะทีมงานต้นคูณนะคะขอบพระคุณหลายๆค่ะแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะแรง support ของพ่อแม่สุขุสุขคนนะคะ หวังว่าวันนี้นะคะพ่อแม่สิอยู่กันจนหอดสอดแจ้งด้วยค่ะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ย ยืนกับสาวหมอลำสาว ร้อย งานผมหัวใจสั่น เอาสมีสักวันพี่น้องครับ
ขอเสียงปรบมือ เพื่อเป็นเกียรติ ให้กับ ประธาน ในพิธีครับในการจัดงาน
จะ เริ่มทำการแสดงนะคะ
พร้อมด้วยทีมศิลปิน นะครับตัวแทน
อันนี้เน็ตบ่ค่อยดี
ประวัติเป็น ลูกหลานพี่น้องนะครับชาวบ้านร้อยเอ็ดนะครับหลายคนได้พี่น้องครับลูกหลานพี่น้องเมืองร้อยเอ็ดนะครับผมโอ้สุดยอดอีหลีมีแต่คนมีความสามารถ
เน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศ เน็ตมันบ่ค่อยดีค่ะพอดีมีทีมไล่
สวยเสียงดี
เพิ่นมาอยู่เนาะ
นะครับพี่น้องร้อยเอ็ดเฮาบ่ธรรมดา เพราะฉะนั้นแล้วครับวัตถุประสงค์ในการจัดงาน
เป็นจั่งซี้
รายละเอียดกฎระเบียบนะครับในการชมมหรสพค่ำคืนนี้พี่น้องก็คงรับรู้รับทราบ
เป็นยังไงบ้างคะ
โดยทั่วกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับงานค่ำคืนนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดหลายๆบุคคลหลายๆท่านที่สำคัญเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับสิ่งไหนที่เป็นความสุข
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะ คนกำลังเริ่มไหลเข้ามาครับ คนกำลังอะไรนะ งานไหลเนาะ งานไหล เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งช่องที่เพิ่นไลฟ์สด
ให้พี่น้องแฟนๆรับเอาอย่างเต็มที่นะครับสิ่งไหนบ่ดีส่งกลับขึ้นมาลูกเต้าลูกหลานสีนำไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อพัฒนาต่อยอดผลงานการแสดงได้ให้พี่น้องเฮาได้สนับสนุนให้กำลังใจ
ไอ้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง บ่าวผู้ไทยบ่าวผู้ไทยแล้วก็ช่องสาวน้อยลำเพลินโชว์ นะคะ มื้อนี้ภาพชัดเสียงชัดแน่นอนนะคะช่อง บ่าว ผู้ไทยกับ
นะครับสำหรับค่ำคืนนี้มีไลฟ์สด
สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ ไลฟ์สดกลุ่มเปิดนะคะพี่น้องเอาสำหรับ ไลฟ์นี้เจ้หมูขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเนาะเดี๋ยวไปซอยงานเพิ่นก่อนค่ะพอดี
พี่น้องเฮาติดตามได้นะครับผมทางโซเชียลเนาะนะครับ พี่น้องผู้ใดที่บ่ได้มาเบิ่งกับ
พี่น้องมาซื้อบัตรหลายมาหันฟ้าวแล่นมาไลฟ์
สามารถติดตาม ได้ทางไลฟ์ สดและกับพี่น้องมาเบิ่งหน้าเวทีกับขอบคุณเด้อกดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดนะคะขอบคุณค่ะ